ร่มชูชีพแบบ 3 มิติทำยังไงมาดูกันครับ มาที่ Add Mesh UV Sphere แล้วก็กด X เพื่อมองมุมมองด้านข้าง แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นก็มาที่ Object Mode เปลี่ยนเป็น Edit Mode ปรับตัวนี้เป็น Wireframe กับ X-ray Mode แล้วก็มาเลือกแบบจุด จากนั้นก็drag คลุมด้านล่างแบบนี้ครับ แล้วก็มาที่ Mesh Delete Vertex จากนั้นก็drag คลุมจุดข้างล่างทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Mesh Separate Selection จากนั้นก็มาที่ Edit Mode เปลี่ยนเป็น Object Mode และคลิกพื้นที่ว่าง จากนั้นก็มาเปิด Viewport Shading ตรงนี้ แล้วก็หมุนมาประมาณนี้ แล้วก็คลิกเลือกที่เส้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดตัว X เพื่อมองมุมมองด้านข้างอีกที มาที่ Object Mode เปลี่ยนเป็น Edit Mode แล้วก็กด Select All แล้วก็เลือก Extrude Region จากนั้นกด X Y Z กดค้างตรงเครื่องหมายบวกสีน้ำเงินดึงลงมา แล้วก็ปล่อย จากนั้นมาที่ Scale Tool กดค้างวงกลมสีขาวย่อไปประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาที่ Face แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น X-ray mode กับ Wireframe mode แล้วก็ drag แบบนี้ครับ จากนั้นก็มาที่ Mesh Delete Only Face แล้วก็มาที่ Viewport Shading เหมือนเดิม ปิด X-ray mode แล้วก็มาที่ Select Box แล้วก็มาที่ Edit Mode เปลี่ยนเป็น Object Mode จากนั้นมาที่ Object Convert Curve แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ Data เลื่อนมาที่ Geometry เลื่อนมาที่ Bevel มา drag ตรง Depth ตรงนี้ drag ไปทางขวาเพื่อเพิ่มขนาด drag ไปทางซ้ายเพื่อลดลงประมาณ 0.01 m นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ร่มชูชีพนะครับ
สาระโน โอเค สอนทำ 3D ด้วยโปรแกรม Blender สั้นกระชับเข้าใจง่าย ดูคลิปแบบเต็มจอลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับ